บทที่สิบสอง ชินบัญชร ชยาสนากตาพุทธาเชตวามารังสวาหนัง จตุสัจจาสพังระสังเยปิวิสุ ปิวิงสุนราสภา ตันหังกราทโยพุทธาอัทธวีสตินยานายกา สัพเพปจิตตา ไมหังมัทธเกเตมุนิสรา สีเสปฏิทิโตไมหังพุทโธธัมโมทวิโรจเน สังโฆปฏิทิโตไมหังอุเรสัพพคุณากโร หะทะเยเมอนุรุทโธสารีปุตโตจะทักขิเน โกทัญโย ปิติภาคัสมิง โมคคัลลาโนจวามะเก ทักขิเนสวเนไมหัง อาสุงอานันทราหุโล กัสสโปจะมหานาโม อุภาสุงวามะโสตะเก เกสโตปิทิภาคัสมิง สุริโยวะปะพังกโร นิสินโนสิริสัมปันโนโสภิโตมุนิปุงคโว กุมารกัสสโปเทโรมเหสีจิตตวาทโก โสไมหังวัฒเนนิจังปฏิทาสิคุณากโร ปุณโนอังคุริมาโรจะอุปาลีนันทสีวรี เถราปัญจอิเมชาตานราเตติรกามะมะ เสสาสีติมหาเถราวิชิตาชินา
สาวกา
ชินะสาวกา เอเตสีติมหาเถราชิตวันโตชิโนรสา ชะรันตาสีระเตเชนะ อังคะมังเคสุสันทิตา รัตนังปุระโตอาสิทักขิเนเมตตสุตตกัง ทาชะคังปัจฉโตอาสิวาเมอังคุลิมาลกัง ขันธโมระปริตัญจะอาตานาติยสุตตกัง อากาเสชะทนังอาสิเสสาปาการสันทิตา ชินานา นาวระสังยุตตาสัตตปาการสังกตา วาตปิตตาทาสัญชาตาพาหิรัชชตุปัทวา อเสสาวินยังยันตุอนันตชินะเตชะสา วสโตเมสกิจเจนะสทาสัมพุทธปัญชเร ชินะปัญชรามัชชัมหิ วิหารันตังมหิตเร สัทธาปาเรนตุมังสพเพเตมหาปุริสา
สภา
ปุริสาสภา
อิ
อิเจวะมันโตสุคุโตสุรโข ชินานุภาเวนะชิตุปัทโวธัมมานุภาเวนะชิตาริสังโฆ สังฆานุภาเวนะชิตันตรายโย สัทธัมมานุภาวะปาริโตจะรามิชินะปัญจเลติ
บทที่สิบสาม
บทที่สิบสามพาหุงมหากา พาหุงสหัสสมภินิมมิตสาวุธันตัง คีเรขลัง อุทิตโครสเสนมารัง ทานาทิธรรมวิธินาชิตวามุนินโท ตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิ มาราติเรกะมะพิยุชิตะสัพพะรติง โครัมปนาลวกะมะขมะทัตถะยักขัง ขันตีสุทันตวิธินาชิตวามุนินโท ตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิ นาราคิริงคชวรังอิอติมัตตภูตัง ทาวคิจักกะมะสนิวะ สุทารุนันตัง เมตตัมภุเสกะวิธินาชิตวามุนินโท ตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิ อุคิตะขักขะมะติหัตถะสุทารุนันตัง ทาวันติโยชนะปะทังคุริมารวันตัง อิทธิพิสังขตมโนชิตวามุนินโท ตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิ กัตวานะกัตถมุทรังอิวะคัพพินิยา จินจายะทุทวะจะนังชนะกายะมัชเช สันเตนะโสมาวิธินาชิตวามุนินโท ตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิ สัจจังวิหายะมติสัจจะกะวาทะเกตุง วาทาพิโรปิตามนัง
วาทาพิโรปิตามนัง
อติอันทภูตัง ปัญญาปฏิปะชะชะลิโต ชิตวามุนินโท ตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิ นันโทปะนันทะภูชัง
โท ปนันทะผู้ชัง
ภูชะคัง
คัง
วิภูทังมหิทิง ปุตเตนะเถระภูชะคะเนนะทามาปยันโต
ปยันโต
อิทูปะเทสะวิธินาชิตวามุนินโท ตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิ ทุกขาหะทิฏฐิภูเชภูชะเคนะสุทัตถะหัตถังธัมมังวิสุทธิชุติมิธิภกาพิธานัง ญาณาคเทนะ
คเทนะ
วิธินาชิตวามุนินโท ตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิ
เอ
เอตาปิพุทธชยมังคละอัฏฐคาถายโยวาจโนทินะทิเนสรเตมตันติ หิตวานะเนกะวิวิธานิ จุปัทถวะ
ปัทวานิ
จุจุปัทถวานิ โมขังสุขังอธิคะเมยะ นะโรสปัญโย มหาการุณิโกนาโถหิตายะสัพพะปานินัง ปูเรตวาปารมีสัพพาปัตโตสัมโพธิมุตตมัง เอเตนะสัจจวัชเชนะโหตุเตชยมังคลัง ชะยันโตโพธิยามูเลสักยานัง นันทิวัฒโน เอวังตวังวิชวิชโย โหหิ ชยสุชยมังคะเลอปะราชิตปลังเก สีเสปทาวิโปคะเร อภิเสเกสัพพพุทธานังอคัปปโต ปโมทติ สุขนคตัง สุมังคลัง สุปปาตัง สุหุติตัง สุขโน สุมุตโต
สุมุหุตโต
จะสุยิทัง
จะสุยิทัง
ธัมมจาริสุปะทักขินัง กายกัมมัง วาจากัมมังปะทักขินังปะทักขินังนะโมกัมมังปานิที
ปานิทีเต
เตปานิปะทักขินาปะทักขินานิกัตวานะระพันตเถปะทักขิเนภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนะสัทธาโสถีภวันตุเตสัพภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตา สัพพธรรมานุภาเวนะสัทธาโสถีภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตา สัพพสังฆานุภาเวนะสัทธาโสถีภวันตุเต บทที่สิบสี่ปัตเตปฏิทานคาถา ยาเทวตาสันติวิหารวาสินี ถูเปคะเรโพธิคะเรตหิงตหิง ตาธรรมทานเนนะภวันเตปูชิตา โสถิงกโรนเตถาวิหารามันทะเร เทราจมัชชานวกาจะภิกขโว สารามิกาทานปฏิอุปาสกา คามาจะเทสานิคมาจะอิสรา สัปปานาภูตาสุขิตาภวันตุเต ชะลาภุชาเยปิจะอันทสัมภวา สังเสทชาตา อะทโวปปาติกา นิยานิกังธัมมวรังปฏิจจเต สัพเพปิทุกขัสสะการนตุสังขยัง ธาตุจิรังสตังธัมโมธัมมัทธราจะปุครา
จะปุคลา
สังโฆโหตุสมโควะอัตตายะจะหิตายะจะอัมเหรัคตุ สัมธัมโมสัพเพปิธัมมจาริโน วุทิงสัมปาปุเนยามะธัมเมอริยปเวทิเต ปะสันนา
ปัสสนา
โหนตุสัพเพปิปานิโนพุทธศาสเน สัมมาทารังปเวชันโตกาเลเทโวปวัสสตุ
ปวัสตุ
พุทธิภาวายะสัตตานังสมิทางเนตุเมธานิงมาตาปิตาจะอัตตรชัง นิจจังรักขันติปุตตะกัง เอวังธัมเมนะราชาโนปะชังรักขันตุสัพพทา